พี่น้องพี่น้องค่ะ ยิ่งก่อนข่าวด่วนนะคะ เป็นอหยังความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ ทางบอสโจเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้ว เมื่อ สิบสอง นาทีที่แล้วพี่น้องเพิ่นเคลื่อนไหวว่าจั่งใดนะคะ ก็คือว่าเพิ่นอ่าโพสต์ว่าจั่งซี้นะคะ มื้อคืนนี้นะคะเพิ่นไปทำการแสดงอยู่กทมกรุงเทพมหานครพี่น้องนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ นั่งเครื่องมาแสดงอยู่หม้องนี้ครับนะคะ นั่งเครื่องเครื่องหยังนะคะบ่แม่นว่าเป็นเครื่องคูโบต้าคือทางพญาคำผานเดะนะคะ เป็นเครื่องอิหยัง คันว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่งเครื่องมาก็ต้องเป็นเครื่องหยังบ่ได้นอกจากเครื่องบินแม่นบ่พี่น้องนะคะ นั่นล่ะนะคะกะมื้อนี้บอสโจก็ว่ามื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่งเครื่องมาทำการแสดงอยู่นี้ทำการแสดงอยู่ไสนะคะ ก็คืออ่าอยู่ตำบลนะคะหนอง หนองจะบกพี่น้องนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง โอ้ยโคราชเฮาเนาะค่ะ Airplane Park พะนะพี่น้องนะคะ โอ้ย พี่น้องเป็นตาสะออนแทนสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงกับขนาดที่ว่าได้นั่งเครื่องมาทำการแสดงนะคะกะอัน กะเอิ้นว่าสำหรับ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสนะคะ หรือว่าอ่าแต่ละมื้อนี่ ความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นจั่งใด เพิ่นก็สิลงให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้รู้อยู่เรื่อยๆอยู่ซุมื้อโลดพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่อ่า เทิงหน้าตาดีแล้วก็อ่าคุณภาพแรงสำหรับบอสโจ ยมนิลแต่งเพลงก็ได้นะคะ แต่งเพลงก็ได้ร้องเพลงก็ม่วนนะคะ โอ้ย เก่งซุอย่างบริหารจัดการวงนี่ก็สุดยอด number one ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วเรามาเบิ่งคอมเมนต์กันว่าเพิ่นสิคอมเมนต์ไปในทางแบบใดนะคะ ห่าลางคนก็ว่าอยากไปให้กำลังใจจ้า นั่นล่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะก็สามารถไปให้กำลังใจสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อยู่ไกลหรือว่าอยู่ไกลก็ดีนะพี่น้องคันผู้ใดที่บ่สามารถเดินทางไปได้ก็เบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดได้เนาะพี่น้องนะคะ ห่าลางคนก็ว่าสุดยอดครับบัดนี้ผู้นี้ว่าแลนด์มาร์คของตำบลหนองจะบกครับบอสเสียดายที่ร้านอาหารร้านกาแฟปิดไปแล้วนะคะ อ่า เดินทางปลอดภัยนะคะอ่า เห็นคลิป พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งไปแวะกินข้าวก่อนอ่ากินข้าวโคราชอยู่จ้าอุ้ยแต่ละคนนะคะอัปเดตความเคลื่อนไหวนี่ อยู่ซุหม้องซุบ่อนเอาโลดนะคะห่าลางคนก็ส่วนมากก็สิคอมเมนต์ไปว่าให้อุ๋งอิ๋งนะคะตอบบัดนี้ ท่านท่านนี้ว่าต่อไปนี่ อันไปแสดงอยู่อั่นยุโรปพะนะเพราะว่านั่งเครื่องแม่นบ่พี่น้องนะคะบอสโจเพิ่นก็มี plan อยู่ว่าสิไปต่างประเทศเนาะคะ ก็ต้องรอเบิ่งสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะผู้นี้ว่าสาวน้อยโกอินเตอร์พะนะ แม่นอยู่ดอกพี่น้องนะคะโกอินเตอร์อีหลีนะคะสำหรับบอสโจนี่โอ้ยมีแต่เรื่องเล่าอันทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในอันวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มีแต่เรื่องเล่าอัน ดีๆนะพี่น้องนะคะเพราะว่าสิคันห้าเกิดดราม่านี่เพิ่นกะจับมือกันก้าวข้ามมาได้อยู่แล้วสำหรับบอสโจยมนิลนะคะ แล้วก็อีหยังอีกโพสต์นี้เมื่อ สี่สิบเอ็ด นาทีว่าจั่งใดสุดอีหลีในการทำเพลงของผมนะคะผมว่าเพลงนี้นี่ที่สุดของค่ายอีกเพลงนะคะทั้งดนตรีทั้งเพลงบรรเลงส่งให้อุ๋งอิ๋งนะคะลอยลม บนนางฟ้าหน้าฮ้านนางฟ้าหน้าฮ้านหลายๆคนอาจสิบ่รู้จักว่ามันคือหยังก็คือชื่อเพลงนะคะชื่อเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเพลงใหม่เด้พี่น้องนะคะเป็นเพลงใหม่ที่น้องอุ๋งอิ๋งสิได้เอาไปร้องนะคะในอ่างานมินิสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเพลงนี้นี่ปล่อยออกมาไปบ่ทันได้ปล่อยออกมาแต่ว่าเป็นเพลงใหม่รอชมรอแชร์ซอยกันสำหรับเพลงนี้พี่น้องนะคะ ซึ่งวันในวันที่สิบห้ากรกฎาคมก็คือเป็นมื้อปิดฤดูกาลแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอ่าสำหรับบอสโจก็ว่าในมื้อปิดฤดูกาลนี่ก็สิถ่าย เอ็ม วี เพลงนี้นำนะคะก็สามารถมาร่วม ร่วมเข้ากล้องนำกันเด้อเหล่านางฟ้าทั้งหลายว่าจั่งซี้ล่ะสำหรับบอสโจว่ามื้อนั้นนี่โอ้ยพี่น้องอีหล่าว่า แฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิมาหลายคนแล้วก็บอสโจก็สิไปถ่ายเอาคือสิเป็นตาอัน คือสิเป็นตาม่วนคือสิเป็นตาวุ่นวายหรือจั่งใดอีหล่าว่าคือสิเป็นตาม่วนเนาะค่ะมื้อนั้นนี่ผู้ใดบ่ไปนี่ถือว่าพลาดเดะนะคะอีหล่าก็บ่รู้ว่าสิได้ไปบ่ก็ต้องรอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะคะคันเราได้ไปนี่ก็อย่าสะลืมเข้ามาทักทายกันกันเห็นกันเนาะพี่น้องอย่าสะลืมทักทายกันเลยนะคะสำหรับอ่าสำหรับแม่แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งนี่พี่น้องพ่อโจยิ้มแน่พะนะ <laughs> พ่อโจยิ้มแน่นี่ผู้ใดก็รู้ว่าเป็นผู้ใดเว้าก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเสียงเจี๊ยวจ้าวแล้วก็เว้าว่าอั่นพ่อโจยิ้มแน่นี่ผู้ใดก็รู้ว่าต้องเป็นอุ๋งอิ๋งเว้าอย่างแน่นอนนะคะ โอ้ยพี่น้องนะสำหรับบอสโจนี่ความเคลื่อนไหวนี่เต็มอ้าหยาสำหรับเพจเพิ่นนะคะหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นลงอัปเดตความเคลื่อนไหวให้อยู่บ่หยุดบ่เซานะคะ บ่ว่าสิอ่า ผู้ใดเป็นอิหยังนะคะในวงหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนี่เพิ่นออกมาแก้ไขอ่าเกี่ยวกับในวงนี่เพิ่นนี่สุดยอดแรงสำหรับบอสโจยมนิลเพิ่นว่าสำหรับ คำว่าโซเชียลนี่ก็ถือว่าเป็นทางทำมาหากินให้สำหรับบอสโจยมนิลนะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี คันบ่มีนี่ก็อ่าบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมื้อนี้ก็ต้องอ่ายกย่อให้ทางแฟนคลับ เอฟ ซี พู้นล่ะนะคะคันบ่มีก็บ่มีเพิ่นในมื้อนี้คือกันนะคะก็ขอบคุณแทนเพิ่นสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่คอยติดตามให้กำลังใจเพิ่นนะคะนั่นล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ มื้อนี้นี่อย่าสะลืมเลยนะพี่น้องค่ะ ค่ำคืนนี้ที่จังหวัดโคราชนะคะ ยืนยันจากผู้จัดเริ่มแสดงหนึ่งทุ่มสามสิบนะคะหนึ่งก็คือหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฟ้าวไปจองสาดนะคะหันละคนไปจองสาดไว้ตั้งแต่เที่ยงพุ่นละไปนะพี่น้องนะคะบัดนี้เลิกจักโมงเลิกตีสี่พี่น้องโอ้ยสอดแจ้งคือเก่านั่นล่ะนะคะอยู่ไสก็คืออ่าแอร์เพนพาร์คพะนะพี่น้องแอร์เพนพาร์คคันนี้ล่ะอันบ่ผิดเด้แอร์เพนพาร์คก็คือเหมือนสิเป็นอันสนามบินบอกประมาณนี้ล่ะพี่น้องแอร์เพนพาร์คโคราชนะคะตำบลหนองกระจกหนองจะบกนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็สามารถไปให้กำลังใจเพิ่นได้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อันผู้นี้ว่าอีหยังนี่ปาดปาดผู้จัดใดใจมากๆชัดเจนแฟนเพลงแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยมามาเที่ยวกันเยอะๆเด้อก่อนสิปิดฤดูกาลพุ่นเด้นะคะโอ้ยแม่นอยู่พี่น้องนะคะเฮาฟ้าวเก็บเกี่ยวเอาก่อนที่เพิ่นสิปิดฤดูกาลช่วงนี้ล่ะเป็นช่วงที่เฮาก็ต้องฟ้าวเก็บเกี่ยวเอาความม่วนความซื่นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ไสอยู่ไกลนี่ก็ต้องฟ้าวไปเก็บเกี่ยวเอาก่อนที่เพิ่นสิปิดฤดูกาลคันเพิ่นปิดฤดูกาลนี่อีกโดนเด้กว่าเพิ่นสิเปิดฤดูกาลนะคะกว่าเพิ่นสิเปิดฤดูกาลนี่ก็โอ้ยอีกโดนบัดนี้ หลังจากนี้เพิ่นสิไปเฮ็ดมินิสาวน้อยเด้บัดนี้มินิสาวน้อยนี่บ่แม่นว่าสิเป็นเวทีใหญ่ๆเด้นะคะคำว่ามินินี่คือน้อยๆเด้พี่น้องมินิสาวน้อยนี่ก็สิไปแสดงในผับบัดนี้ส่วนมากแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็สิเป็นผู้เฒ่าก็สิบ่ค่อยอั่นเข้าผับปานใดเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนี่ช่วงนี้นี่ต้องฟ้าวทันทีฟ้าวเก็บเกี่ยวเอาความม่วนความซื่นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ได้หลายเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ไสนี่ก็ฟ้าวไปให้กำลังใจเพิ่นนะคะก่อนที่สิบ่ได้พ้อบ่ได้เจอกันนะคะอีกโดนพุ่นละกว่าสิได้เจอกันนะคะนั่นล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ